ชื่อนิตยาบัวสาย
อ่าตอนนี้คุณแม่อายุเท่าไหร่
เจ็ดสิบสี่
คุณแม่อาศัยอยู่ที่อำเภออะไรจังหวัดอะไร
อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง
แล้วก็ตอนนั้นคุณแม่สุขภาพร่างกายเป็นยังไงบ้างครับ
มันก็ปกติอยู่เงี้ยแต่ตอนนี้ของมันหล่นใส่เต้านม เต้านมมันมันมันเป็นเนื้อตาย เนื้อตายตอนนี้ก็ ก็ไปตรวจศูนย์มะเร็งลพบุรี
แล้วผลการวินิจฉัยว่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่ามีมะเร็งเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วคุณหมอแนะนำว่ายังไงบ้างครับ
เขาก็บอกให้ผ่า
อ่า
ก็บอกให้ตัดออก
แล้วคุณแม่ตัดสินใจผ่าไหมครับ
ก็ไปหาหลวงพ่อที่วัดโพธิ์ทองหลวงพ่อท่านบอกว่าไม่ต้องผ่า
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าท่านฉันยาตัวนี้หาย
ก็คือตัวมะโฮ
มโหเนี่ยหาย
เอ่อ
หายแล้วก็ท่านก็บอกไม่ไม่ต้องผ่าโยม ก็บอกเอออาตมาก็หายแล้วช่วงนี้ เขาป่วยอยู่เขาบอกเขาฉันตัวเนี้ย
อ๋อ
แล้วเขาก็ดีขึ้นเพราะว่ามัน
แม่คุณแม่ก็เลยลองทาน
เอ่อท่านฉันวันละสี่ซองเอง แล้วก็ลดลงมาลดลงมาเรื่อยตอน
แต่ตอนนั้นอาการคุณแม่ก่อนกินนี่คือเป็นยังไงฮะก็คือเป็นไต
เป็นไตเฉยๆไม่มีอาการอะไร
เจ็บอะไรไหมฮะ
ไม่เจ็บหรอกมันเป็นไตแข็งเนื้อแข็งเฉย
โอเคแล้วหลังจากกินตอนนั้นกินเริ่มกินยังไงเท่าไหร่
หกซอง
เริ่มกินครั้งแรกก็กินหกซองเลย
หกซองเลย
แบ่งเป็นยังไงบ้างครับ
คือเช้าสองกลางวันสองเย็นสอง
และหลังจากกินแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีขึ้น ก็นอนหลับดี
นอนหลับสบาย
จ้ะ เนื้อหนังมันก็ไม่เหี่ยวมันก็ตึงอายุเจ็ดสิบเจ็ด
ใช่ผิวพรรณใช่ไหมมีคนทักไหมครับ
ใช่ วันก็ดี ฮะ
มีคนทักไหมครับ
มีโอ้อายุป่านนี้ทำไมผิวหนังไม่เหี่ยว ก็ดูแลสุขภาพด้วย มะโฮนี่แหละดีที่สุด <laughs> คือ เออแม่ก็ทานมานี่ตั้งห้าหกปีแล้วก็ ปกติดีไม่มีอะไร ร่างกายเราก็สมบูรณ์ดี